สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ วันนี้พาหลานมาเที่ยวดูกบดูปลาดูเครื่องบินใหญ่ เลยเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆ คลิปนี้ ชิลๆสบายๆนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ ผักอันนี้งามเท่านั้นเนาะ
เราเอาแนวกันแนวดินเลยไหม
โอ้โห
แนวกันแนวดินเลย
ผักกันที่บ่แม่นนั่นต้นที่เขาขายอยู่อันนั้นได้ลายมัน อันวะ
ต้นนี้อย่างเขาบอกกัน
คือยัง
แนวดิน
ผักฟัง โอ้โหดูปลา
ขึ้นว่อนขึ้นว่อน เห็นไหม โอ้พี่กบมีพี่กบสีทองด้วยนี่นะ มีพี่กบสีทองด้วย อะไรนะลูกภาษาอังกฤษว่ายังไง ฟอกเหรอ ฟอก
ปล่อยได้หลายเถอะ เครื่องร่อนเครื่องร่อนนะลูก โอ้โห
นี่เดี๋ยวพ่อทำ
มาดูนั่งดูปลาดีๆลูกนั่งดูปลาดีๆ
เดี๋ยวบัวมานั่งกับพ่อตรงนี้ นี่มา นี่มาดูตรงนี้เร็ว
มีพี่กบด้วย
นี่มานั่งกับพ่อตรงนี้นี่
มีพี่กบด้วยลูกเห็นไหม
นี่เนี่ยเร็วเร็ว เร็ว
นี่เห็นพี่กบไหมลูก พี่กบไหม เฮ็ดจังสี่ก็ดีด้วยนะ
พี่กบสีทองก็มีใช่ไหมลูกเห็นไหมโบเห็นพี่กบสีทองไหมลูกนี่เนี่ย เอ๊ะมีพี่กบสีทองด้วย พี่กบมุดน้ำมาหรือเปล่า ว่าให้ดีเด้
อืม
นี่ให้ดีอยู่
ดีเลย
ในสระวันนี้ น้ำ
พี่กบด้วย
ตัวเขาพ่วงแบบนี้ง่ายๆตอนนี้เขาก็ใส่แบบ พลาสติก
อบ
อันนี้นิดนึงแต่อันนี้บ่ค่อยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะง่ายอยู่ปีก็ ต้องเปลี่ยน
ทำสวย
ปลาเยอะจังเลยถ้าโบเห็นพี่ปลาไหม เออปลาเยอะจังเลย ไปนั่งดูปลากับคุณพ่อปะ
แต่ว่า
เร็วคุณพ่อนั่งดูปลาแล้ว
เพราะว่าเขาบ่ได้ให้อาหารขายอาหารเนาะ
นี่มันมีหมองขายอยู่
บ่ อือ ปล่อยเยอะมาก
ด้วย เป็นบืน อุ้ม
ดูปลาสิลูกปลาเยอะไหมน่ะ เห็นไหม
นู่นนะ
ปลาเยอะไหม
นู่นนะ
นู่นน่ะ
นู่น
เครื่องร่อนอยู่ไหนลูก ไหนเครื่องร่อนอยู่ไหน เครื่องร่อนเครื่องร่อนอยู่ไหน จิดจิดจิด
ว้าว ว้าว ไปกับพ่อไปดูนั่งดูปลาดูน่ะพ่อดูปลาเยอะเยอะเยอะเลยนี่
เทอร์โบดูนี่เทอร์โบดูนี่
มันก็จะเต็มหนองนี่นะเนาะ เต็มเลยฮะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
เป็นไงลูก พ่อ
ยืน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 ก่อน
ว้าว
นั่งลงนั่งลงอย่างนี้นั่งลงอย่างนี้
เหมือนกับมันหลายๆมันอันนี้กันเนาะเหมือนเจ็ดหลุดหลายอ่ะ
แมน
แมวอุ้มแมวอุ้มกบ
อะไรนะลูก
กบลูกกบ